ครับผมยังไงก็เข้ามาติดตามกันด้วยนะครับ ฝากติดตามช่อง MU NINE กันด้วยนะครับ กดไว้เยอะๆ คอนเทนต์ดีๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ สนุกด้วย ฝากติดตามเยอะๆนะครับ ก่อนออกไปกดด้วยนะครับ
ครับ ฝากช่องพี่ไอซ์ด้วยนะ
ฝากช่องไอด้วยนะครับ
ครับ
อ่ะกด MU NINE แล้วด้วย MU NINE แล้ว แวะไปดูช่องไอสารวัตรด้วยนะครับ ยังไงฝากเอาไว้ด้วยทุกช่องเลย ขอบคุณครับ
วันนี้ยายจำลองก็มาเสนอสบู่ดำไข่มุก ถ้า เอฟ ซี แวะมาหายายจำลองก็มาใช้บริการมาอุดหนุนยายจำลองในเด้อซื้อก้อนละร้อยเก้าสิบบาท
ร้อยเก้าสิบ
ร้อยเก้าสิบยายก็ใช้อยู่ทุกวันนี้ หน้ายายก็รู้สึกว่า
สวยขึ้น
หน้าเด้ง <laughs> มันเมื่อก่อนไม่มีเมื่อก่อนมันมีฝ้าไดของยายอะ่ะ
อ๋อครับครับ
แต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าดีขึ้นดีขึ้น
ครับผม
ยายก็ใช้ไปใช้ไปใช้ไปสี่ห้าเกือบอาทิตย์แล้วเนี่ย ยายก็รู้สึกว่าดีขึ้นค่ะ
ครับ
และ เอฟ ซี คนไหนที่สนใจก็ติดต่อเบอร์ข้างล่างนี่นะคะนี่
นี่นะครับ
เบอร์นี้ค่ะ
เบอร์โทรนะครับ สั่งซื้อนะครับ
ข้างล่างนะคะ
สั่งซื้อได้ที่นี่นะครับ แต่ถ้าใครมาที่กกอกก็มาซื้อได้ที่ป้าจำลองนะครับ
ก็อ่า ยาย
ก้อนละ
ก้อนละหนึ่งร้อยเก้าสิบถ้าซื้อ
หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทสองก้อนสามร้อยใช่ไหม
ค่ะถ้าซื้อสองก้อนก็สามร้อย
ตามนี้นะ ครับผม
ค่ะ แล้วก็จะให้น้องเอ็มไป
เดี๋ยวแอดมินจะลองเอาไปใช้นะครับ
ลองใช้ดูค่ะ
ก็เดี๋ยวยังไงจะ
แต่ก็ดีจริงๆนะคะ
ใช้เสร็จเดี๋ยวจะรีวิวให้นะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ อันนี้แอดมินรับสดๆเลยนะครับ
<laughs>
อาจำลองให้สดๆเลย ขอบคุณมากครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะ
สรรพคุณมานะครับ ตามนี้เลยนะครับ สรรพคุณ ผิวขาวใสเนียน ดูแลอ่อนวัยไม่อายใครนะครับ นี่ครับสรรพคุณนะครับ ใครสนใจก็สั่งซื้อตามเบอร์โทรเลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ